เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Samsung A ศูนย์ สอง อาการชาร์จไม่เข้านะครับ นี่ตัวนี้ เจ้าของเครื่องบอกว่าใช้แบตจนกระทั่งหมดนะนะครับ ถ้ามีแบตเนี่ยเครื่องเปิดติดปกติ แต่ตอนนี้แบตหมดนะครับ แล้วชาร์จไม่เข้าด้วย ตัวนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวแผงก้นชาร์จเสียนะ ตอนนี้ได้สั่งตัวแผงก้นชาร์จตัวใหม่มาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนยากไหม อ่าขั้นแรกก็ทำการจิ้มตัวถาดซิมออกก่อนนะครับ จิ้มถาดซิมออกก่อน รุ่นนี้เป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับ เป็นรุ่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 นเก่า ไอ้รุ่นรุ่นเวอร์ชั่นต่ำหน่อยนะ A ศูนย์ สอง เป็นรุ่นเล็กนะครับ มันจะเป็นฝาหลังชั้นเดียว อ่า หลังจากเราจิ้มถาดซิมออกเสร็จเรียบร้อยก็เอาเล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมแบบนี้นะครับ แล้วเลาะเลย ฝาหลังจะแน่นนะ ดังนั้นในการทำช่างจะต้องมีเล็บนะครับ ถ้าไม่มีเล็บก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษในการงัดนะครับ ค่อยๆเลาะไปแบบนี้ อ่า หลังจากเรางัดขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆงัดขึ้น จะเห็นว่ามันแน่นนะ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะทำการคลายน็อตตัวครอบแผงก้นชาร์จออกนะ ตัวนี้นะครับ ก็มีน็อตประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวนะ ตัวนี้ สอง สี่ หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวนะครับ ตัวไขควงที่ผมใช้อยู่เป็นไขควงไฟฟ้านะครับ เวลาทำจะง่ายหน่อยนะครับ แค่เอาไขควงไปจี้ใส่แล้วก็เปิด อ่า หมุนสวิตช์นะ กดสวิตช์นะครับ ให้มันคลายเข้าหมุน อ่า หมุน หมุน หมุนเข้าคลายออกประมาณนี้นะ ก็จะง่ายนะครับ ไขควงตัวนี้ก็ราคาประมาณ ตอนนั้นสั่งมาน่าจะห้าร้อยกว่าบาทนะ อ่า เพราะว่าเป็นไขควงไฟฟ้านะครับ ถ้าเราไม่มีไขควงตัวนี้เราก็อาจจะใช้ไขควงซ่อมมือถือทั่วไปได้นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็รอสักครู่ครับ ในการทำเครื่องมือหลักๆที่เราใช้ก็จะมีไขควงมีแหนบนะ อ่า ไขควงแหนบพวกคัตเตอร์พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมนะ เนี่ย อ่า หลังจากเราคลายน็อตออกเสร็จนะครับ ก็ใช้แหนบงัดตัวครอบออกมาแบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นสายแพรที่ติดอยู่กับแผงวงจรนะครับ เราก็ทำการงัดขึ้นครับทีนี้ มันเป็นช็อกเก็ตนะ เป็นลักษณะช็อกเก็ตติดอยู่นะครับ เราก็งัดขึ้นได้เลย ส่วนตัวนี้เป็นสายแพร ไอ้ไม่ใช่สาย สายสัญญาณนะตัวนี้ไม่ใช่สายแพรนะครับ เป็นสายสัญญาณ ถ้าสายเส้นนี้ขาดจะทำให้มือถือไม่มีสัญญาณนะครับ เนี่ย เราก็ทำการงัดออกนะครับ มันจะเป็นหัวลักษณะเป็นกดลงเหมือนกันนะ อ่า เนี่ยครับ แผงตัวเนี้ยเสียนะครับ ทำให้ชาร์จไม่เข้า โอเค ตัวนี้ตัวอะไหล่ที่เราสั่งมาใหม่นะนะครับ เนี่ย เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะเลย โอเคนะครับ เครื่องนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะ อะไรก็อะไรมาอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเองก็ลองหาอะไหล่ดูนะครับ แต่ว่าอะไหล่มันจะมีอะไหล่แท้อะไหล่เทียบนะ อะไหล่คุณภาพต่ำนะครับ โอเค พอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราก็วางให้ลงตรงตำแหน่งนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ แค่ถอดออกแล้วก็ใส่คืน จากนั้นก็กดช็อกเก็ตลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวนี้สายสัญญาณก็ใส่ลงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเสียบชาร์จดูเลยนะครับ หลังจากเราใส่ตัวนี้เสร็จ ตัวนี้ต้องกดลงให้ให้เข้าร่องของมันนะครับ ไม่งั้นเราใส่ฝาหลังมันจะไปบีบทำให้จอเบิร์นได้นะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางตัวครอบลง อ่ะโอเค เดี๋ยวลองชาร์จครับทีนี้ ดูว่าเสียบไฟเสียบสายชาร์จแล้วจะขึ้นชาร์จไหม โอเค เนี่ยครับ ขึ้นชาร์จเรียบร้อยเห็นไหมอ่า หลังจากเราใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะ เราก็ทำการขันน็อตอัดคืนครับทีนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบเลยนะครับ จะเห็นว่าในการเปลี่ยนตอนนี้มันง่ายนะ ไม่ได้ทำยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นมือถือแต่ก่อนเนี่ยต้องย้ายตัวสั่นด้วยนะครับ ตัวสั่นจะเป็นตัวเล็กๆอ่ะ อ่า เราต้องใช้บัตรจีย้าย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็น เป็นลักษณะวางแผงวงจรลงไปปุ๊บมันก็จะไปติดตัวตัวนั้นเลย มันจะเป็นหน้าสัมผัสเอานะครับ จะทำได้ง่ายตอนนี้ เราก็ทำการขันน็อตอัดคืนเหมือนเดิม ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ เอ่อ ถ้าท่านไหนสนใจอยากซ่อมนะครับ ในราคากันเองก็ทักเฟซส่งมาซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนะนะครับ ก็ทำให้ราคากันเองราคาช่างนะครับ หรือถ้าอยากสั่งอะไรมาเปลี่ยนเองก็ลองค้นดูในพวก Shopee Lazada นะ แต่ว่าสั่งใน Shopee Lazada คุณภาพอะไรจะต่ำนะครับ อ่า มันจะไม่เหมือนกับเราสั่งผ่านตัวแทนจำหน่าย อ่ะ โอเค หลังจากขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการใส่ฝาครอบหลังเข้าครับ ทีนี้ใส่ฝาหลังเข้าไป โอเค ในการใส่ฝาหลังเนี่ยเวลาใส่นะครับ เราก็กดกดกดบริเวณหัวท้ายก่อนนะ เนี่ยเวลาใส่นะครับ ดูนะ เนี่ยค่อยๆกดไล่ขอบแบบนี้นะครับ พยายามใส่ฝั่งที่มันมีปุ่มก่อนนะครับ จากนั้นค่อยๆไล่ อ่า ดูให้มันเข้าล็อกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยไม่ยากนะรุ่นนี้นะครับ เข้าง่าย อ่ะ โอเคนะครับ ทดสอบเสียบชาร์จดูนะครับ ก็ชาร์จได้ปกติแล้ว โอเคครับ ก็มาฝากกันนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนแผงก้นชาร์จมือถือ Samsung A ศูนย์ สอง ครับ ง่ายๆครับ